สวัสดีพี่น้องครับย่ามค่ำๆกันแล้วกันนะครับมื้อนี้ บรรยากาศคือเก่าเหมือนเดิม สิพาออกล่าหนูครับหลังจากที่ห่างหายไปหลายมือหลายเว้นครับ แต่ว่าเก็บบักหอยมาได้ประมาณสิบหน่วย วันนี้จะร่องเป็นเนื้อ หอย กีได้อพี่น้องเด้อนะครับ สิมีบ่วงสิ่งประมาณ สิบกว่าหลังครับแล้วก็ กับวงเดือนหกหลัง เอา สิหมานถึงบ่หมานนะครับ ขันสิหมานใส่บ่หันตะใส่หลายครับพี่น้องครับขันว่าแต่มีหนูมีโตนะครับรับประกันว่าเขาแน่นอน เสียงไก่กับกระต๊อกครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตบาดข้ามกี้มาหอยกันพี่น้อง มันสิคำครับเวลาสิหอดหาโมงแรงแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับผ้า มายามบ่วงเมื่อวานนี้ คำแน่นะครับก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับตอนที่ออกมาใส่ ไม้ของเฮาก็อยู่นี่แหละนะครับข้างบ้านหลังนี้ครับไม้เก่าไม้เดิมครับพี่น้อง ช่วงนี้เริ่มจะหาไม้ยากแล้วเพราะว่าเขาเจ้าเริ่มตัดหญ้า น้ำขางขั้นแท้ครับ แล้วก็ จูดให้หน้า เพื่อที่จะว่านเข่านะครับเป้งน้ำใส่แล้วก็ว่านเข่าเฮ็ดหน้าปัง เอา จะมีตัวหรือไม่มีตัวครับฝากเป็นแห้งเชี่ยแห้งใจกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ไปยามหนูกันครับ เส้นทางการมายามหนูครับพี่น้องยามมาได้ประมาณ สามสี่หลังมื้อนี้มีกับวงเดือนนะครับพร้อมกับ บ่วงซิ่ง ใส่บ่วงซิ่งสิบกว่าหลังครับพี่น้องครับ ยามมาหลายหลังเติบนะครับ มาพอ แต้มแรกเข้าครับ โอ้ ลูกหนูพันหนูครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ มันหนูหน่อยนี่บ่ผ่านบ่วง อ่ะถือว่ามีโตแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันนะครับ นี่ครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับ กำลังเท้าๆลุ่นกระดูกกรอบพอดี อ่ะขออนุญาตเก็บก่อนครับ โอ้พี่น้องครับเขาเจ้าปล่อยน้ำเสหน้าครับเด็กกู้หลายหลัง มันเขาเจ้าสิว่านเขาต่อบ่นะครับพุ่น อ้อมมาทางพี่ ก็ถือว่าได้มาหนึ่งแต้มนะครับ วันนี้มาเห็นอีก สองแต้มครับ โอ้โหเลี้ยงหลังนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บาดบักไงเลยครับ โอ้ ไม้นี่นี่ กินไปสี่หาโตเลยเด้อพี่น้องครับไม้เดียวนี่ ที่แรกผมก็เห็นแต้มนี่นะครับ พาดแสดงว่าติดออกมาแต่พี่ จ้ะ หญ้ามุนอุ้ยปุ้ยครับ สองแต้มครับนี่แต้มหนึ่ง บาด หำโป่งไงครับ ท้องขาวใหญ่ อือ โอ้หมานครับหมานอยู่มุมเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันคูครับ พูดนะ โอ้เต็มสวยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวผมย่านมันหลุดนะครับ นี่นะครับทางหนูออกมาครับ จะมีอยู่สองทางสามทางเลยพี่น้อง ออกมากะโดนเลยนะครับ เพียห้อยมันหลากไป หยามุนดิปุย นี่ครับ สามแต้มสวยๆ หนึ่ง นี่แต้มแรกครับ แต้มสอง แต้มที่สามครับมาไซบิ๊กเลยนะครับ โอ้หมานอยู่พี่น้องครับใส่กับประมาณ ยี่สิบหลัง แต่ว่า กับ วงเดือนบ่ผ่านครับมื้อนี้กับวงเดือนหกหลัง บ่เข้าจักหลังครับ เอาเดี๋ยวไปกันต่อ โอ้หมานหมานหมานครับ พี่นะทางมันหากิน ผมใส่ได้อ่าอยู่นี่นะครับใส่ได้อยู่นี่ หมายหนึ่ง เอาไปแล้วสองสามตัวแล้วนะครับอยู่นี่ โอ้ หลังนี่กับผ่านเด้อพี่น้อง นี่ครับผ่านบ่วง แสดงว่าตรงนี้โตอีกครับนี่ ตรงนี้โตอีกแน่นอน เดี๋ยวใส่ดักมันไว้อีกคือเก่าครับ ทางมันเคยออก ก็สิออกมานี่บ่วงผมหายอยู่หันครับหมู่บ้านนี่ หายอยู่หันครับ ผมเลยมาซ้ำไม้นี่ เพราะว่าเครียดแห้ง <laughs> นั่นครับเนี่ยมันนี่ปุยยุ่น แล้วก็มีโฟมขาวๆไม้ไว้นะครับ ผมจะ ปักโฟมไว้เบิดครับ เอาเหลืออีกประมาณสี่หาหลังขึ้นไปนี่ครับ เดี๋ยวขอใส่บ่วงกันนะพี่น้องเด้อ ใส่บ่วงไว้น้ำนะครับใส่หารุ่นอีกมืออื่น ดูไม้ไม้ที่ผมได้สองตัววังหันครับ พอดีกับวงเดือนเหลืออีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง โอ้โหการข้อเต็มๆครับ มองนี้นี่พลาดหลายเทือแล้วพี่น้อง แต่ว่าได้ ใส่งามอยู่ครับนี่ นี่หลังสุดท้ายท้ายสุดพร้อมนะครับ คิดว่ามันสิบ่หมานโอ้น้ำท่วมครับ แล้วเจ้าปล่อยน้ำใส่หน้า สงสัยว่า พระเจ้าต้องเฮ็ด หน้าต่อ โอ้ฝากติดตามครับพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับช่องน้อยๆเอประจักษ์ชัยน้ำแน่กันแล้วกันเด้อนะครับ ผมว่ามันสิได้ลบคลิปเด้อ บ่แม่น เห็นหลายมือแล้วมันพลาดจุดนี้ แต่ว่าวันนี้ได้ครับ เอาเดี๋ยวกู้หลังนี้ก่อนครับน้ำมันท่วม เอาไปใส่หม่องบ่มีน้ำ โอ้โหแต้มที่สี่มาแล้วครับ เป็นเหยื่อหมักหอยเด้อพี่น้องเหยื่อหมักหอยหมักหอยจีครับ ทุลักทุเลเนี่ยมาผู้เดียว ขากล้องบ่ได้เอามานำนะครับยังใส่กล้องโทรศัพท์อยู่ โอ้ได้มาสี่หางครับสี่หางสี่แต้ม เอาน้ำโอ้ยมาเป่งน้ำเสียทางหนูกันเถอะเนาะบัดนี้เนาะหลังนี้ก็อยู่คือเก่าหลังนี้ก็เที่ยวอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่บ่บ่ติดเอาใส่ไว้นี่ละนี่ครับเหลืออีกสองหลังครับที่ทางหนูยังเลียนออกหากินอยู่สองหลังนี่บ่เที่ยวครับอยู่คือเก่าเดี๋ยวมื้อแลงสิใส่ขึ้นไปทางพุ่นครับใส่ขึ้นไปทางพุ่นเอาเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันมื้อนี้ได้จักแต้มนะครับไปครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับก็ถือว่าหมานอยู่นะครับได้มาสี่แต้มครับสี่แต้มสี่หางนี่ครับใส่พ่องามๆหนูเท้าสองตัวครับแล้วก็ตัวนี้จะน้อยกว่าหมู่ก็ถือว่าใหญ่กว่ารุ่นลูกอยู่นะครับสูสีกันครับหนูทองขาว <laughs> เอาถือว่าหมานครับมื้อนี้เอาฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อติดตามให้นำแน่กันแล้วกันนะครับช่องน้อยๆของเอประจักษ์ชัยพอกันไม่คลิปต่อไปคลิปนี้ให้พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมก็ขอให้ร่ำให้รวยครับถือหวยรางวัลที่หนึ่งสู่งวดกันแล้วกันเด้อพี่น้องครับสามตัวตรงๆกะขอให้โชคหมานกันสุผู้สุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงลากันไปก่อนสวัสดีครับพี่น้องครับ